แต่ก็คนคนไม่ทราบนะเรื่องของพวกนี้นะก็โอ้ยท่านเอามาเนี่ย ดินมาจากที่สถานนี่เลือดประเสริฐนะ อุ้ยเอามาทำเครื่องรางของขลังจำหน่ายจ่ายแจกเอาไปกราบไปว่าเป็นสิริมงคลมหามงคลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เลิศที่ประเสริฐจนประมาณไม่ได้ พุทธเจ้ามาเรื่องมายังไงขโมยมา เฮ้เราก็นึก ตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าไปแล้วเขาเคารพ สถานที่ต่างๆมีคนดูแล แล้วก็ ถวายนั่นถวายนี่แก่ครูบาอาจารย์ นึกว่าดินนั่น ให้เขาให้ด้วยความเคารพในคุณในบาที่ไหนได้ล่ะขโมยมา ลูกลงใจเลยเอ้าพอจะถามทุกคนนี่แหละ พอเพิ่งพูดนี่แหละ อืมตั้งแต่ปีพศต้องมาเล่าที่สิบเก้านั่น คนนั้นก็มาคนนี้ก็มาโอ้ยพากันอวดอ้างกันนะว่ามาจากประเทศอินเดียนะไปประเทศอินเดียไปขโมยดินเข้ามานี่โอ้ยเรียกว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐนะไอ้เราฟังแล้วอุ้ยแทบจะแทรกไปดินหนีนู่นนะ นั่นแหละ ลูกจะมีความรู้สึกดีเหรอที่ครูบาอาจารย์ของลูกที่กราบที่ไหว้นั้นต้องปาราชิก เป็นชอบคนชอบขโมยลักขโมย อย่าลืมนะนี่ปาราชิกสี่นี่ หนักนะลูกนะ นั่นฆ่ามนุษย์เสพกาม ลักของเขาอวดอุตริมนุษยธรรม สี่ข้อนี้ ระดับไหนล่ะ และพระทุกวันนี้ต้องปาราชิกไหมล่ะ ทำเครื่องรางของขลังขายว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ คิดว่าบริสุทธิ์ด้วยศีลเหรอ หลวงพ่อก็จะถาม ใครจะค้านก็ค้านนะ หลวงปู่พูดเพื่อปกป้องศาสนานะ พระพุทธเจ้านี่เป็นตัวอย่างให้กับลูกให้กับหลานนะ พระพุทธเจ้าทำเหรอ เครื่องรางของขลังคณะสงฆ์ทำเหรอเครื่องรางของขลัง เมื่อทำสังคายนาแต่ละครั้งแต่ละครั้งครั้งแรกพระมหากัสสปะเถระเจ้าทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพขนาดไหนกับคณะสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ล้วนทำเครื่องรางของขลังไหมล่ะ รุ่นปฐมสังคายนา ว่าไหมล่ะ มีไหม ก็ไม่มีอีก ครั้งที่สองก็จะเช่นเดียวกัน ที่ว่า วัตถุสิบประการที่พากันดึงมาเพื่อหาเงินหาทองพระกลุ่มนั้นน่ะ ที่เอาบาตรใส่เงิน เอาวางไว้บนศาลาบ้างวางไว้บนบริเวณไอ้กลางบ้านบ้าง และไปบิณฑบาตบ้างว่าถ้าใครอยากได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเอาเงินใส่บาตรของข้าพเจ้านี่นะ เห็นไหมล่ะพระอรหันต์นี่ หอบมาจากป่าที่มาเห็นหมู่เห็นคณะธรรมอย่างนั้นก็เลยไป ไปพูดให้หมู่ฟังว่านี่ไม่ได้นะพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติแบบนี้ พวกเปรตพวกผีที่เป็นพระนรกมหาเมจีก็ไล่พระอรหันต์หนีที่ พระอรหันต์รูปนั้นก็ ไปรวบรวมหมู่ทำสังคายนาใหม่ เห็นไหมล่ะ ก็ใครเป็นผู้ทำลายก็พระเราเป็นผู้ทำลาย ทุกวันนี้มีแต่คณาจารย์เต็มโลกเต็มสงสาร เห็นไหมล่ะ แล้วลูกได้กราบพระบริสุทธิ์หรือไม่หลวงปู่จะถามเลยนั่นผู้ที่ด่าหลวงปู่ก็ฟังด้วย ก็ด่าหลวงปู่ตลอดไปก็ด่าไปเลยเออก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นเราจะว่าไงอ่ะ อวดอุตริมนุษยธรรมไหม ว่าตัวเองเลือกตัวเองประเสริฐไหมมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพที่จะคุ้มภัยให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ไหมเออถ้าให้ด้วยเป็นกำลังใจ มันจะเป็นอะไรล่ะเจตนาไม่ได้ลามกจกกระเปดนี่ นั่นน่ะดีกว่าไปซื้อของเขา อ่าเดี๋ยวไปซื้อตรงนั้นเอาไปซื้อตรงนี้ไม่ต้องไปบอกว่าเช่าบูชาหรอก ดีกว่าไปซื้อ เอาเนี่ยเอาให้นี่นะอยากได้อะไรแล้วนี่หลวงปู่ก็ให้อยู่นี่ ไม่ได้ให้ว่าตัวเองมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพให้เป็นที่ระลึกให้ระลึกถึงคำสอนหลวงปู่บ้าง แค่นั้นเองนั่น นอกนั้นไม่มีในดวงจิตดวงใจหลวงปู่ ที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษผู้พิเศษมี ผู้เดียวเท่านั้นคือพระพุทธเจ้า นั่นผู้พิเศษก่อนหมู่แล้วนั่น แล้วก็นี่ผู้ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้านี่ผู้วิเศษคณะไอ้ผู้วิเศษชั้นที่สองก็คือคณะสงฆ์สาวกนั่นผู้วิเศษละนะแต่ว่าผู้วิเศษนั่นนะที่พวกเราไม่เข้าใจเฉยๆนั่น เวลาที่วาจาวิกาเขาออกมาก็หาเรื่องกันอีกแล้วนะเพราะอะไรเพราะขวางทางหากินของพวกพระ เนี่ย ไอ้ ลูกเข้ามาเมื่อวันเนี้ย นี่น่าเขาจึงด่าหลวงปู่เพิ่นว่างั้นหลวงปู่ไปขวางทางหากินเขาเพิ่นว่าโอ้ก็ด่าเถอะเรายอม เพราะเราไม่เคารพหมู่คณะนี่ เราไม่ไม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์กลุ่มนั้นที่เราเรียนซ้ำๆเนี่ย จะละภาษาก็ตามเราเรียกว่างั้นนะเราไม่เคารพนะ จะเป็นคณาจารย์ผู้เด่นดังก็ตาม อาจารย์ผู้สอนธรรมเด่นดังก็ตาม หรือเป็นพระธรรมดาก็ตาม ถ้าไม่ถือธรรมไม่ถือวินัยเป็นใหญ่เราจะประกาศทำไม นั่นแหละอวดอวดอุตริมนุษยธรรมไหม เข้าข่ายไหม ว่าตัวเองเลือกตัวเองประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้า กว่าศาสดาตัวเองหรือไม่ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ ศาสดา สมณโคดมพุทธเจ้าเนี่ยตัดไปยังไง สอนพวกเรายังไงพวกเราก็ทำตามไหม เดี๋ยวก็รุ่นนั้นบ้างเดี๋ยวก็รุ่นนี้บ้าง ไม่ทำทำไม เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพอวดอุตริมนุษยธรรมหรือไม่ เวลาตายไปแล้วก็ต้องจมในหามหาเวจีนรกคนที่ไปกราบไปไหว้ว่าท่านเป็นเลิศท่านเป็นผู้ประเสริฐเป็นอริยสงฆ์ว่า อริยะอะไรล่ะเอ้าอริยะหรืออริยะเอ้าดูพิจารณากันนะ เกินครูเกินบาเกินศาสดาหรือไม่ ไอ้พวกเรามันเก่งกว่าศาสดาตัวเองนี่ ศาสดาไม่เคยสร้างเลยในเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ย เออแต่ถ้าพูดถึงตามความเป็นจริงนะ การทำสังคายนาครั้งที่สามเหมือนกัน พระเจ้าสุมหาราช พระโมคคัลลีบุตร ก็ไม่เห็นว่าสร้างเครื่องรางของขลัง รุ่นสังคายนาครั้งที่สาม แม้ครั้งที่สองทำสังคายนาพระอรหันต์ล้วนก็ไม่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้มีการสร้างเหรียญออกมาว่า รุ่นสังคายนาครั้งที่สองมีพระอรหันต์ชื่อนั้นชื่อนี้และก็อรหันต์ล้วนปลุกเสกเครื่องรางของขลัง มีไหมล่ะหรือก็จะค้านหรือก็จะเถียงอีกนะ โยมเขาพูดถูกนะที่เรามันเกินศาสดาเกินครูเกินบาเก่งกว่าศาสดาตัวเอง กรรมหนักไหมล่ะ หรือว่าจะถามเลยพวกเรานี่นะ นี่กี้บอกว่าไปเอาดินมาจากอินเดียเอาสิ่งของมาจากอินเดียไปขโมยเขามันเป็นปาราชิกแล้วนะ นั่นน่ะ เริ่มตั้งแต่นึกแล้วตึกตองแล้วแล้วก็ทำด้วยกายคือไปขโมยเขาแล้วนะ จิตมันเป็นจิตลามกจกกระเปดแล้วนั่นจะเป็นคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สอนธรรมะได้ยังไงสอนตัวเองยังไม่ได้ ตัวเองยังขโมยเข้ามาอยู่นั่น เวลาโยมเขาเข้าวัดเข้าวา เอาแล้ว ไหว้พระรับศีลตัวเองมีศีลไหมล่ะ หลวงพ่อจะถามเลยนั่น ต้องปาราชิกมารู้ได้รู้รู้ไหมว่าต้องปาราชิกมา เจตนาลามกจกระเปดตัวนั้นเลเป็นตัวส่งผลนั่น ชีเราก็เลยไม่ลงใครง่ายๆกับเรื่องนี้แหละ